สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ วันนี้ก็มีผู้สนใจสอบถามมามากเลยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าได้บวงสรวงสักการะองค์ท่านเจ้าย่าศรีณัฐนพไปนะคะ เป็นการเบิกฤกษ์คือพี่มิ้นเพิ่งทราบข่าวนิมิตนี้ตอนเช้ามืดเองนะคะสงสัยเทวดามาบอกนิมิตนะคะ ท่านบอกให้เบิกฤกษ์พระเสาร์แล้วก็เบิกบารมีท่านเจ้าย่าศรีณัฐนพแล้วก็เบิกบารมีแม่พระธรณีนะคะ เพื่อเบิกอ่าเบิกเขาเรียกว่าเบิกทรัพย์เบิกอ่าเป็นทวารสื่อสารกับเทวดาที่อารักษ์ทรัพย์สมบัติที่ตกค้างโลกนะคะมานะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่มินก็เลยได้นำอ่าครีมนะคะ ครีมของท่านเจ้าย่านะคะ เพราะว่าเห็นว่าเกี่ยวข้องกับท่านเจ้าย่า จึงได้นำครีมของท่านเจ้าย่านะคะ ขึ้นบวงสรวงด้วยเลยเพื่อให้อ่าเก็บกระแสพลังงานนะคะ ทรัพย์ทั้งหลายที่เราได้เบิกมาเป็นพลังงานนะคะ ก็คือเบิกณบวงสรวงพิธีนะคะก็จะได้เหมือนกับยัตติพลังงานให้ยิ่งเข้มข้นขึ้นอีกอ่าอีกเท่าตัวนะคะ มากกว่าเท่าตัวอีก <laughs> ที่รู้สึกกันนะคะ ตอนตอนเช้าในงานในในในตอนที่อัญเชิญมารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อ่าเรียนเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาอนุโมทนาบุญกับเราอะนะคะ พอดีว่ากดไลฟ์สดไม่ติดนะคะ แต่ว่าก็ดีนะคะ เพราะว่าอ่าบางบางครั้งเนี่ยเวลา <laughs> เวลาไลฟ์สดเนี่ยพี่พี่บินจะมีสมาธิเวลาอยู่คนเดียวมากกว่านะคะ ก็เวลาที่เงียบๆสงบเนี่ยจะรู้สึกว่าจะติดอ่าจิตจะติดติดกับการสื่อสารหมายถึงว่าได้ได้ได้สนิทยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่ว่าก็เป็นวาระวาระนะไม่ไม่ไม่แน่นอน แต่ว่าเช้าเนี่ยก็คือรู้สึกถึงอำนาจของพลังเทวดาที่ถูกปลุกมาจากการหลับไหลนะคะ น่าจะเป็นน่าจะเป็นบารมีขององค์ท่านเจ้าย่าศรีณัฐนพนะคะ ดังนั้นก็ใครสนใจ ครีมก็อ่าก็สอบถามได้เลยนะคะ ทางเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ คือครีมของท่านเจ้าย่าเนี่ย ท่านเจ้าย่าเนี่ยเป็นนาคีอาวุโสนะคะ เรียกได้ว่าอาวุโสสูงสุดเลยตามหลักความเชื่อของเพจเรานะคะ เพราะว่าเพจเราก็ได้ตำนานของท่านเจ้าย่ามาจากองค์ คือท่านเจ้าย่าลงมาโลกมนุษย์เนี่ยก็ก็ก็ด้วยเพราะบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรลงมาท่านก็ลงมา <laughs> นะคะ มาเหมือนกับเกื้อกูลกัน แล้วก็มาสนับสนุนกันนะคะ ท่านเจ้าย่านี่บารมีสูงมาก แล้วก็อาวุโสสูงสูงมากในหมู่มวลนาคินีนะคะ เรียกได้ว่าท่านเนี่ยเป็นลูกธิดาของฤาษีมุนีเลย ฤาษีมุนี เนี่ยจริงๆท่านเป็นหนึ่งในเจ็ดมหาฤาษีนะคะ มหาฤาษีในจักรวาล นะคะ ก็อ่าท่านเจ้าย่าในทรงมหิทธิฤทธิ์มาก แล้วก็เป็นครูเรียกได้ว่าครูลำดับลำดับต้นๆของเสด็จพ่อองค์เพชร แล้วก็ยังยังมีเป็นเป็นครูของท่านดำแสนสิริจันทานาคราช เป็นครูของท่านคันตระศรีเทวานาคราช เป็นครูของพญายสมันนาคราชนะคะ เนี่ยก็คือท่านเป็นที่รักนะคะ ทุกๆพระองค์จะเรียกท่านว่าท่านแม่นะคะ แล้วก็ท่านมาเมตตาเนี่ยทำแล้วไม่ใช่ของเล่นนะ บางบางคนก็นึกว่าแบบเป็นครีมอ่าเหมือนกับที่เป็นเหมือนกับตามกระแสหรืออะไรอ่ะ เราไม่ใช่นะคะ ถ้าถ้าที่นี่เนี่ยนะคะ คือจะเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องดำริเองนะคะ ดำริเองและอนุญาตให้ให้ทำนะคะ ไม่ไม่ไม่งั้นเนี่ยมันคือคือตัวพี่มิ้นเป็นแต่เพียงผู้น้อยนะคะ เราก็ เอ่อบางอย่างก็แอบคิดนะ <laughs> แต่ว่าความคิดเราท่านก็นำรับไว้พิจารณานะคะแต่อย่างเนี้ยท่านเห็นว่าสมควรเพราะว่าคนเราจะต้องใช้สิ่งเหล่านี้นะคะในชีวิตประจำวันและใช้ทุกวันอีกต่างหาก นี่คือสิ่งที่ว่าทำไมท่านถึงจะลงให้เพราะว่าเห็นว่าคือเวลาที่ของเทวะนะคะของเทวะเนี่ยเป็นรูปแบบของพลังงานดังนั้นเนี่ยจะต้องอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะคะในการเขาเรียกว่าในการกักตุนพลังงานนะคะพลังงานธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ท่านปลุกไว้ให้ในครีมเนี่ยนะคะจะเป็นเสมือนอ่าเขาเรียกว่า อ่าเส้นทางนะคะเส้นเส้นทางในการนำพลังงานของท่านเนี่ยเข้าสู่กายสังขารเรานะคะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เจิมหน้าทุกครั้งที่ทาครีมก็เสมือนเราได้รับการเจิมหน้าจากท่านเจ้าย่าอันนี้ท่านบอกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยตอนนี้มลพิษเยอะนะคะไม่ว่าจะ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแม้แต่ไวรัสโควิดก็ตามแต่นะคะ คือถ้าเกิดเราเอาเรื่องทางโลกโลกก็คือเราต้องล้างตัวให้สะอาดนะคะแต่ส่วนพลังงานเนี่ยพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอานุภาพเล็กมากกว่า สองจุดห้า หรืออะไรที่เป็นหน้ากากที่ที่กรองได้อะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรายิ่งมีความเชื่อนะคะแต่ว่าพี่มินให้ให้บูชาเฉพาะผู้ที่มีความเชื่อนะคะถ้าเกิดใครเป็นผู้ที่เหมือนกับเราไม่ได้รักนับถือเจ้าย่าก็ก็ส่วนใหญ่ก็ก็ไม่ไม่ได้ขอขอไม่ให้บูชานะคะอันนี้ต้องเพราะว่าเรารักเคารพในสิ่งที่เราให้บูชาอยู่นะคะก็คือเนี่ยก็คือเริ่มต้นด้วยสบู่นะคะสบู่ก่อนแล้วก็ essence เปิดหน้าดวงนะคะเปิดเลยเปิดบารมีนะคะเพราะบางทีมันปิดอยู่แล้วก็เจิมตัวเองด้วยหน้าหน้าทองเนี่ยเหมือนลงหน้าหน้าทองทุกครั้งอันนี้มีน้ำนมแล้วมีทองคำที่ท่านจะท่านเจ้าย่าเสกนะคะแล้วก็ตามด้วยอาหารผิวอาหารเดอาหารดวงนะคะบางทีเนี่ยดวงเราไม่มี พลังงานดีหล่อเลี้ยงเนี่ยต้องเติมตัวนี้เข้าไปอันนี้แทน day night ได้เลยนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะอันนี้เป็น emulsion เอ้ยเป็น essence อันนี้เป็น emulsion นะคะแล้วก็ตัวครีมนะคะตัวนี้เป็น acne ครีมใช้ได้กับผู้ที่มีสิวฝ้านะคะแล้วก็ในเรื่องของการปลุกเสกท่านปลุกเสกแยกนะปลุกเสกสลายนะคะสลายความอับมืดในดวงชะตานะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเจลแต้มสิวนะคะแต่ท่านเจ้าย่าบอกว่าใครดวงตกดวงไม่ดีหรือว่าให้ใช้ไปเลยช่วงนี้ดวงตกกันทุกคนน่ะนะคะให้เจิมหน้าผากนะคะมันจะสลายพลังงานไม่ดีก่อนใช้ตัวเนี้ยเจิมหน้าผากก่อนแล้วก็ค่อยเติมไอเจิมด้วยไอไอที่เป็นตัว eye gel นะคะ เป็นตัว eye gel อันนี้นะคะเป็นตัว eye gel eye gel เนี่ยคือเป็นการเบิกนะคะคือที่พี่มินใช้คำว่าเบิกตาที่สามเพราะไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรท่านปลุกเสกไว้ให้อย่างนั้นจริงๆคือจำคือท่านอธิษฐานไว้ให้เรามีสัมผัสที่ดีขึ้นในการค้นพบคำตอบหรือทางออกในในปัญหาที่เราเจออยู่นะคะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องพลังงานล้วนๆที่ท่านมอบพลังงานเหล่านี้ไว้ให้ในครีมนะคะให้ในครีมผลิตภัณฑ์นาคีแองเจิลตรงนี้นะคะดังนั้นก็คือใครมีความเชื่อก็ค่อยใช้นะคะใครแอนตี้หลบออกไปนะคะเพราะว่ามันเป็นของอ่าความเชื่อเฉพาะกลุ่มนะคะดังนั้นก็ใครถ้าเกิดใครอยากเปิดใจนะคะเรา เรามีความเชื่อมีความศรัทธาเนี่ยศึกษากันมานานแล้วนะคะในเพจนี้ก็ลองมาใช้กันดูนะคะคือพี่มินเป็นคนแพ้ง่ายนะคะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ คัดสรรสิ่งที่ดีนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายอันนี้ในในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เลยนะคะส่วนก็ ในเรื่องของศาสตร์พลังงานนี่คือเรา กราบกราบแทบพระบาทท่านเจ้าย่าอยู่แล้วนะคะเราได้บารมีท่านมาตรงนี้ก็นับเป็นพระเมตตามากๆนะคะอ้ออย่าลืมกินครีมกันแดดนะคะปกปิดราศีเศร้าหมองคือตัวเนี้ยคือให้เขาเรียกว่าอะไรอะแต่แต่ตัวเนี้ยทาแล้วก็คือปรับผิวนะ <laughs> ปรับผิวให้แบบสว่างแล้วก็ดูแบบมีออร่าแบบว่าดูลึกซึ้งอะออร่าบารมีมากในตัวเนี้ยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะยังไงก็ลองกันได้นะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะราคาบูชาไม่แพงนะคะอย่าง essence เนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสบู่ก็ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเน้นนะคะหน้ากับตัวให้ใช้แยกก้อนกันนะคะใช้แยกก้อนกันแล้วห้ามตัดนะคะท่านบอกว่าอย่าตัดแบ่งของของท่านนะคะให้ลงทุนเอาหน่อยนะคะลงทุนเอาหน่อยค่าค่าครูในทุกๆยอดนะคะก็มีการแบ่งไปทำบุญในนามในพระนามของเจ้าย่าเองถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติในเมืองมนุษย์ของเจ้าย่าเองดังนั้นเนี่ยก็มันได้ต่อหลายสายนะคะทั้งได้ทำบุญร่วมกับท่านเจ้าย่าทั้งได้ครีมดีๆใช้ทั้งได้ครีมที่มีพลังบารมีดีๆอย่างเจ้าย่านะคะมาคอยอุดหนุนสนับสนุนในเรื่องของพลังงานที่ เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนหน้าที่การงานมนุษย์อยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็ตอนนี้เน้นปกป้องคุ้มครองด้วยนะคะโอเคค่ะงั้นพี่มินก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ